สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆทุกคนเลยนะคะ คลิปนี้นะคะแอดจะลงให้เป็นสูตรเด่นบนนะคะ2สูตรนะคะทุกคนค่ะนำมาประกบกันนะคะ ก็คือเป็นสูตรของขนมไทยนะคะทุกคนค่ะ แอดมาลงในช่องนี้นะคะ ปกติแอดจะลงในช่องคำนวณแนวทางพารวยนะคะ แต่แอดจะเอามาลงในช่อง SASI STYLE CHANNEL นะคะ เพราะว่าช่องนั้นมีปัญหานะคะ คนที่ติดตามก็อาจจะมาดูในคลิปนี้ได้นะคะ ในช่องนี้นะคะ ทุกคนสามารถติดตามไว้ได้2ช่องเลยนะคะ อันนี้คืองวดก่อนให้แอดลงให้ในช่องคำนวณแนวทางพารวยนะคะ อยู่ที่ EP 2 ทุกคนไปดูได้นะคะ เนี่ย ทุกคนเห็นอะไรไหมคือ 50 นะคะ 5005 นะคะ อันนี้คือไม่ได้ปักหลักทุกคนต้องเอาไป กลับเองนะคะ อันนี้คือมันไม่ชนกันนะคะ สามารถเอามาประกบกันแบบนี้ได้เลยนะคะ วันนี้แอดก็จะพาทุกคนทำแบบนี้เหมือนกันนะคะ แต่สูตร เลขติดบนแอดลงในช่องคำนวณแนวทางพารวยนะคะ EP ที่ 1 ไปดูได้นะคะ ลงไปแล้วนะคะ EP นี้ก็จะมาลงในช่องนี้นะคะ ก็จะถือว่าเป็น EP ที่ 1 ในช่องนี้แล้วกันนะคะ ทุกคนค่ะ ก่อนอื่นนะคะแอดฝากคำเตือนก่อนนะคะคำเตือนสูตรคำนวณนี้เป็นสูตรที่ได้มาจากการคำนวณตัวเลขสถิติย้อนหลังเท่านั้นนะคะ ไม่มีผลเกี่ยวข้องกับกองสลากใดๆทั้งสิ้นคำนวณสูตรเพื่อเป็นแนวทางในการเลือกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นค่ะ ไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันที่ผิดกฎหมายใดๆทั้งสิ้น จากช่องคำนวณแนวทางพารวยค่ะ ทุกคนใครไม่ดูนะคะ ใครไม่ได้ดูคลิปของแอดก็คือพลาดมากนะคะเลขติดบนที่แอดให้ในช่องนั้นนะคะ ในช่องคำนวณแนวทางพารวยนะคะ เลขติดบนแอดให้5กับ6นะคะ ทุกคนค่ะ นี่เลขติดบนนะคะ นี่ก็คืออยู่ในช่องคำนวณแนวทางพารวยนะคะ แอดก็ขีดเส้นใต้ไว้ให้ด้วยคือเน้น5กับ6นะคะ แต่ตัวเจาะแอดไม่เข้านะคะสำหรับงวดนี้นะคะ แต่เข้าที่เลขติดบนอย่างเดียวนะคะ สามารถเอาเลขติดบนทุกคนไปจับกับตัวที่ทุกคนมีในใจอยู่แล้วนะคะ ก็คือถ้าไม่มีเลขนี้ห้ามซื้อเด็ดขาดนะคะ เพราะว่าในตั้งแต่ปี 65 หรือว่าก่อนหน้านั้นนะคะ ก็คือจนถึงปัจจุบันผิดแค่2งวดนะคะสำหรับเลขติดบนแอดนะคะ ก็อยากให้ทุกคนพิจารณานะคะสำหรับเลขติดบนถ้าไม่มีเลขติดบนของแอดนะคะ อย่าซื้อนะคะ คือแบบ 50-50 นะคะ ทุกคนถ้า คงไม่ 50-50 ถ้าซื้อเลขติดบนแอดไว้นะคะ มีเปอร์เซ็นต์ที่จะถูกประมาณ 70-80% เลยนะคะ ทุกคนค่ะเลขติดบนก็คือพลาดยากมาก อันนี้คือแอดใช้จริงทุกงวดทุกงวดนะคะ ถ้าทุกคนไปดูในช่องคำนวณแนวทางพารวย จะรู้นะคะว่าแอดลงให้แบบนี้จริงๆนะคะ แล้วก็นี่ก็คือสถิติของมันนะคะ งวดที่ออก 872 แอดก็ให้นะคะ ก็ติดที่ 2 เจาะเข้านะคะ งวดนี้คือ 27 เนาะ แต่งวดที่ผ่านมาแอดเจาะไม่เข้านะคะ แล้วก็งวดที่ออก 272 เนาะ เนี่ยก็เข้าที่ 2 ทั้งเป็นหลักร้อยแล้วก็หลักหน่วยเจาะเข้าด้วยนะคะที่ 27 นะคะ แต่งวดนี้นะคะแอดลงให้ก็จะมีเลขดับด้วยนะคะ เดี๋ยวแอดจะมาทำเลขดับบนนะคะ 20 ชุดให้นะคะ ในช่องนี้ด้วยนะคะทุกคนค่ะ นี่ นะคะ ก็เป็นสถิติของเลขติดบนนะคะแอดลงให้แล้วใน EP ที่ 1 ไปดูได้ในช่องคำนวณแนวทางพารวยนะคะ อันนี้คือวันนี้แอดจะมาลงให้ก็จะเป็นสูตรเห็นผลกับสูตรลีลาวดีนะคะแอดคือแอดตั้งชื่อสูตรไว้นะคะ เดี๋ยวแอดจะมาทำอีกว่าจะชนหรือว่าจับประกบนะคะสำหรับงวดนี้นะคะ มาทำพร้อมๆกันนะคะแอดก็ยังไม่ได้ทำเหมือนกันนะคะ ก็มาทำให้ทุกคนดูในช่องนี้เลยนะคะ ก็จะเป็นเด่นบนนะคะ เด่นบน 16ใช่ไหม16แล้วเนาะ16 7 6 6เดือนนี้ไม่ใช่มี3งวดหรอกวันที่31นะคะ ก็จะเป็นเขียนเป็น EP ที่1นะคะในช่องนี้นะคะ เลขติดบนช่องนั้นเป็น EP ที่1ช่องนี้มาลงคลิปแรกก็จะให้เป็น EP ที่1เลยนะคะ สูตรที่1จะเป็นสูตร เห็นผลนะคะ เอา เขียนถูกเขียนผิดแล้ว สูตรที่2จะเป็นสูตรลีลาวดี นะคะ สองสูตรนี้นะคะ เดี๋ยวแอดจะยกเอาสักกี่งวดดีทุกคนจะได้ดูไม่เยอะนะคะ16 4ตรงนี้แล้วกันนะคะ16 4 6 6ก็จะมี2 5 6 6 16 5 6 6 1 6 6 6แอดคัดลอกจากงวดที่ผ่านมาเลยนะคะเดี๋ยวเราจะมาคำนวณ งวดที่จะถึงนี้ด้วยกัน16 7 6 6นะคะ สูตรเห็นผลนะคะแอดยกมาเลยนะคะก็จะได้7 8 9 0 9 0 1 2 9 0 1 2 5 6 7 8 9 0 1 2 9 0 1 2 3 4 5 6นะคะ 2 4 0 1 2 3อันนี้คือสูตรที่2นะคะสูตรลีลาวดีนะคะ1 2 3 4 7 8 9 0 7 8 9 0นะคะก็มาดูกันนะคะว่าชนตัวไหนนะคะ อันนี้ก็คือชนนะคะตรงนี้อันนี้คือผลออก สองสูตรนี้นะคะทุกคนค่ะชนกันที่ ชนกันตัวเดียวเนาะที่0ตัวเดียวนะคะ ผลออกอะไรอ่ะ งวดวันที่16เมษาผลออก906นะคะ906ก็มาเลข0นะคะในตำแหน่งของหลัก10นะคะตรงนี้สูตรแรก เข้าหลักร้อยแล้วก็หลัก10 2ตำแหน่งสูตรที่2เข้าตำแหน่งเดียวคือหลัก10นะคะ อ่ะมาดูนะคะต่อมานะคะชนกันที่0 1แล้วก็2ชนกัน3ตัวนะคะผลออกที่019นะคะ ตำแหน่งที่ออกนะคะมีหลักร้อยแล้วก็หลัก10นะคะหลักร้อยแล้วก็หลัก10 2ตำแหน่งนะคะทุกคนค่ะ สูตรแรก เข้า3ตัวเลยนะคะ1 2 3สูตรที่2เข้า2ตัวหลักร้อยแล้วก็หลัก10นะคะ นี่ ต่อมานะคะชนกันที่5 6 7 8ไม่ชนนะคะผลออกที่903นะคะปรากฏว่าสูตรแรกหลุดนะคะสูตรที่2เข้าที่3นะคะอันนี้ก็คือ หลุดนะคะหลุด1สูตรไม่มีตัวชนด้วยนะคะต่อมานะคะ9012 1234ชนกันที่1กับ2ผลออกที่272 272นะคะ272นะคะก็มาในหลักร้อยกับหลักหน่วยนะคะทุกคนค่ะ หลักร้อยแล้วก็หลักหน่วย นี่2ตำแหน่ง2ตำแหน่ง ต่อมานะคะ9012 7890ชนกันที่9กับ0นะคะผลออกนะคะ872ตัวชนไม่มาค่ะทุกคนค่ะตัวชนไม่มาเพราะฉะนั้นมาดูที่ สูตรแรกนะคะ872มาที่2ในตำแหน่งของหลักหน่วยนะคะ ต่อมาสูตรที่2มี7กับ8หลัก10แล้วก็หลักร้อยนะคะเนี่ยนี่ก็คือตัวชนไม่มามาตัวประกบนะคะ ต่อมานะคะ3 4 5 6 7 8 9 0ไม่ชนกันนะคะผลออกที่605นะคะงวดที่ผ่านมา605นะคะ สูตรแรกมี6กับ5นะคะหลักร้อยแล้วก็หลักหน่วยเนาะหลักหน่วยบน นี่ แล้วก็สูตรที่2 0นะคะก็คือในหลัก10ก็คือเข้า3ตัวเลยไม่ชนนะคะ มาดู งวดที่จะถึงนี้นะคะสูตรนี้ได้9012สูตรลีลาวดีนะคะทุกคนค่ะสูตรลีลาวดีได้0 1 2 3เพราะฉะนั้นชนกันที่3ตัวคือ0 1 2อันตรงนี้ก็คือรอผลเลยนะคะ0 1 2จะมาให้เห็นหรือเปล่านะคะทุกคนค่ะ เดี๋ยวแอดจะมาจับประกบให้นะคะ ว่าโอกาสน่าจะเป็นนะคะก็คือตัวที่แอดชอบนั่นแหละถ้าทุกคนมีตัวไหนที่ทุกคนชอบเอาไปจับได้เลยนะจะกลับ012ตรงนี้นะคะเดี๋ยวแอดจะเขียนเป็นตัวเด่นแบบนี้นะคะ0ก็คือแอดเน้นไปที่หลัก10กับหลักหน่วยนะไม่รู้ว่ามันจะมาในหลักร้อยหรือเปล่าก็ลองเอาไปพิจารณาดูนะคะแอดก็ทำตามสูตรเนาะต่อไปก็จะเป็น1แล้วก็จะเป็น2อันนี้ก็คือเด่นนะคะทุกคนค่ะ เด่น0โอกาสที่จะมา มีตัวไหนบ้าง1 2แบบนี้นะคะ0 0ก็จะมี 03 04 05 08แล้วก็01 1นะคะก็จะมี12 13 14 17แล้วก็10นะคะอันนี้ก็เป็นตัวกลับกันเด้อ ต่อมานะคะก็จะเป็น2 1อันนี้ก็กลับนะคะ2 2เบิ้ลค่ะ2 3 2 6แล้วก็2 9นะคะ ชอบส่วนตัว จะเบิ้ลหรือเปล่างวดนี้อันนี้เป็นรองนะคะ วันนี้นะคะแล้วก็ตัวรองนะคะ ก็คือ เขียนตัวรองก่อน ตรงนี้ก็คือ9 93นะคะทุกคนชอบหรือเปล่าคู่เดียวเลย93อันนี้คือตัวรองนะคะคือ93คู่เดียว นะคะถ้า012ไม่มาก็จับไปเลย93ตัวเดียว นะคะ ฟันไปที่93ตัวเดียวเลยถ้าตัวเด่นมันไม่มานะคะก็เอาตัวรองไปนะคะคือ9กับ3 93นี้ก็จะเป็นติดเลขติดบนแอดนะคะก็จะเป็นตัวรองอีกเหมือนกันนะคะก็จะไม่เด่นเพราะฉะนั้น012นี่คือเด่นที่สุดแล้วนะคะ012ใครชอบตัวไหนก็นำตัวนั้นไปจับคู่ประกบกับตัวที่ทุกคนชื่นชอบได้เลยนะคะ นี่อันนี้เราก็รอผลนะคะทุกคนค่ะ นี่ก็คือสถิตินะคะงวดที่ผ่านมานี่นะคะ นี่ก็คือ5005ตรงนี้นะคะ ก็คือเอาสูตรเดิมมาให้ทุกคนดูเลยนะคะ คือสูตรเป็นสูตรเก่านะคะ ถ้าสูตรใหม่แอดก็จะแจ้งนะคะแต่ส่วนมากแอดไม่ได้เอาสูตรใหม่มาฝากทุกคนหรอก เพราะว่าสูตรเดิมๆก็เอาให้ทุกคนดูไม่หมดแล้วนะคะ ตอนนี้ก็คือไล่เอาสูตรเดิมมาลงให้ทุกคนนะคะแอดก็ไม่ได้มีเวลามาลงให้นะคะ อันนี้ก็คือเร่งเร่งลงให้นะคะ เดี๋ยวจะไม่มีเวลามาลงให้ก็เดี๋ยวไม่ได้ เจอกันนะคะ ทุกคนค่ะใครที่อยากจะเข้ากลุ่มหรือสั่งซื้อสมุด แฟ้มเก็บสูตรยี่กีเนาะเห็นทุกคนทักมาเยอะนะคะ ก็แอดไลน์มาตรงนี้นะคะแอดไลน์761นะคะ LKNZO ตรงนี้นะคะแอดไลน์มาได้เลยหรือว่ากดลิงก์ด้านล่างนะคะ มันก็จะเด้งเข้าไปที่ไลน์เลยนะคะ อันนี้คืออีกช่องทางหนึ่งนะคะ อันนี้คือช่อง YouTube เนาะคำนวณแนวทางพารวยแล้วก็ช่องนี้SASI STYLE Channel นะคะ ก็ใครอยากจะรับแนวทางรัฐบาลไทยก็แจ้งแอดมินไปนะคะเดี๋ยวแอดมินจะให้กติกามานะคะ แล้วก็ใครที่อยากจะสั่งซื้อแฟ้มเก็บสูตรยี่กี่ก็ 390 บาท จะส่งให้ฟรีนะคะ จะได้เข้ากลุ่มนอยลาวด้วยนะคะ วันนี้ลาวแตก 3 ตัวนะคะ 908 นะคะ อยู่ไหนไม่รู้นะคะ ไปดูหน้าเพจได้นะคะ หน้าเพจคำนวณแนวทางพารวยเนี่ย เพจก็จะลงหลาย ๆ แนวทางนะคะ สามารถแอดไลน์ตรงนี้ไปได้เลยนะคะ สูตรก็ ถ้าหมดล็อตนี้ก็รออาทิตย์หน้านะคะ รออาทิตย์หน้าเดี๋ยวแอดก็จะส่งใครที่จะสั่งจองมาก่อนก็ได้นะคะ หรือว่าอาจจะมาปุ๊บส่งให้เลยนะคะ อาจจะไม่นานนะคะ อันนี้หมดไปเมื่อวาน2เล่มสุดท้ายก็หมดนะคะ เดี๋ยวต้องรออีกประมาณสัก 2-3 วันนะคะ 2-3 วันน่าจะได้นะคะ ก็คือใครที่จองมาก่อนก็จะส่งให้ก่อนเลยนะคะ ตามนี้นะคะ ได้เข้ากลุ่มนอยลาวด้วยนะคะ แอดลงแนวทางประมาณ4โมงเย็นแต่ ในกลุ่มมีสถิติไทยนะคะ ไปดูที่อัลบั้มนะคะ อัลบั้มก็จะมีเป็นงวดเป็นงวดนะ ไปดูได้มีสถิตินะคะ สถิติลงให้นะคะ ก็คือสถิติที่เดินดีๆเลยนะคะ งวดก่อนสถิติสายแข็งนะคะ สายแข็งเข้า 3 ตัวนะ 650 ไปดูนะคะทุกคนค่ะ สำหรับคลิปนี้แอดขอจบไว้เพียงเท่านี้ค่ะ เจอกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ